สวัสดีครับทักทายแฟนบอลหงแดงทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกันในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมลงเล่นในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับคริสตันพาเลซนะครับโอ้โหแฟนๆหงแดงเชียร์ทีมรักช่วงนี้นี่ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยทุกเกมนะครับหกเกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึงห้าทุกรายการนะครับก็มีฟื้นแค่เกมเดียวเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบุกไปชนะแฟรงก์เฟิร์ต ห้าหนึ่ง นะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด สองสาม ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยังฟอร์มแย่ไม่หยุดนะครับฟอร์มก็ยังทรุดต่อไปเรื่อยๆสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลไม่ว่าจะจัดตัวจริงตัวสำรองนะครับรูปแบบทรงวิธีการเล่นมันหายไปจากเกมเมื่อปีที่แล้วเยอะเลยนะครับเอาง่ายๆภาษาชาวบ้านเนี่ยหาทรงไม่เจอสำหรับทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเสียประตูทุกนัดแล้วเสียประตูง่ายด้วยนะครับมาวันนี้นะครับก็เชื่อว่านะครับอาร์เนอร์สล็อตเองก็คงจะเน้นระดับหนึ่งแหละเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ถ้วยไหนก็ตามนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าแพ้กลับมาอีกเนี่ยสถานภาพของทีมแล้วก็รวมไปถึงตัวของอาร์เนอร์สล็อตเองก็เดี๋ยวจะมีปัญหากับทีมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยขึ้นมาเป็นเต็งสี่กับการที่จะโดนปลดละเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะมีการ rotation ในบางตำแหน่งแต่ก็เชื่อว่าพวกตัวหลักตัวจริงก็คงมีชื่ออยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรองหรือว่ากันเหนียวไว้นะครับตัวเจ็บที่รอเช็คฟิตเนี่ยก็มีทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซักกาเฟนแบกนะครับส่วนตัวเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็มีทางด้านไอซองเบเกอร์เจอร์มี่ฟิมปงนะครับเกอร์ติโจนก็มีปัญหาการบาดเจ็บเพิ่มไปอีกวันนี้เดาใจอาร์เนอร์สล็อตยากมากนะครับเพราะผมเข้าไปดูเว็บไซต์ต่างประเทศในการ preview line-up นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามหลายๆที่เนี่ยไม่ตรงกันบางที่ก็มีการ rotation นะครับอย่างเช่นประตูอาจจะใช้ทางด้านทางด้านเฟรดดี้วูดแมนนะประตูสำรองนะแบ็คขวาก็อาจจะใช้ทางด้านควินแรมซี่นะครับส่วนวัตารุเอนโดก็อาจจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในแผงมิดฟิลด์เล่นกับแม็กอลิสเตอร์ส่วนริมเส้นก็ชื่อว่าจะเป็นพื้นที่ของเจ้าหนูเอ็นคูโมฮาเกมรุกเฟเดริโกเคียซ่าโซบอสไลมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็หน้าเป้าชื่อว่าจะเป็นทางด้านอีกินิเก้นะครับแต่บางเว็บไซต์เนี่ยเขาจัดเต็มเลย ประตูมามาดัชวิลลี่แบ็คขวาก็ใช้คอนเนอร์แบดลี่ซ้ายมิลอสเคอร์เคสคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นฟานไดกับทางด้าน โคนาเต้ ส่วนโฟลินเวียตกักโปโมซาร่าอีริเก้ก็ลงหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดทัพผมเดาทางไม่ถูกแต่ถ้าเป็นผมนะครับ ถ้าเป็นผมอยากให้อาร์เนอร์สล็อตจัดชุดใหญ่ไปเลยนะครับเพราะว่าโปรแกรมที่เหลืออยู่ก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยหนักทั้งนั้นลิเวอร์พูลเล่นกับพาเลซลิเวอร์พูลเจอกับทางด้านแอสตันวิลล่าลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริดแล้วก็ก่อนเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลจะไปเยือนทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมเพราะฉะนั้นบอลทรงลิเวอร์พูลตอนนี้มันไม่มีนะครับก็อยากให้จัดชุดใหญ่จัดชุดเต็มไปเลยไม่ต้องไปมองถึงเกมหน้าละเอาหน้างานตรงนี้ก่อนถ้าชนะกลับมาได้ด้วยฟอร์มดีๆบางทีโมเมนตัมมันก็อาจจะกลับคืนมาด้วยแล้วก็รวมไปถึงสภาพจิตใจของนักเตะความมั่นใจของนักเตะแล้วก็เก้าอี้ของอาร์เนอร์สล็อตก็อาจจะกลับมามั่นคงเต็มที่คือถ้วยนี้เป็นถ้วยที่ อ่ามันใกล้ที่สุดละสำหรับทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลถ้าผ่านเข้ารอบมันก็คือรอบแปดทีมสุดท้ายก็ท่านเน้นจริงๆมันก็เหลืออีกไม่กี่นัดถ้าไปทิ้งเลยนะครับถ้าทิ้งเลยจัดสำรองจ๋าๆเราถ้าทีมแพ้กลับขึ้นมามันจะทรุดหมดนะครับสภาพจิตใจของนักเตะนะครับเก้าอี้ของอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็รวมไปถึงกระแสโซเชียลจากแฟนบอลลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้ กระแสแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยมันแบ่งเป็นสองฝั่งชัดเจนนะครับฝั่งที่ยัง support นะครับยังเอาใจช่วยอาร์เนอร์สล็อตก็มีแต่ฝั่งที่ไม่เอาสล็อตมันก็มีนะครับเพราะว่ามันมีข่าวว่าทางด้านอาร์เนอร์สล็อตเองก็อาจจะโดนปลดนะครับในส่วนตัวผมเนี่ยผมให้โอกาสอีกสี่เกมถ้าสี่เกมนี้แพ้รวดหรือผลงานไม่ดีนะครับก็ support ไม่ไหวครับก็คงจะตามผลงานนะครับก็คือเกมที่เจอกับพาเลซคืนนี้ สุดสัปดาห์ไปเจอกับทางด้านวิลล่ากลางสัปดาห์หน้าเจอมาดริดแล้วก็ก่อนเบรกทีมชาติที่จะเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมว่าสี่เกมนี้จะเป็นสี่เกมสำคัญที่อาร์เนอร์สล็อตจะต้องพาลูกทีมกลับคืนมาให้ได้ถ้ากลับมาไม่ได้โอกาสที่จะโดนปลดถือว่าสูงมากเพราะว่าการปลดกุนซือเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะปลดในช่วงเบรกฟีฟ่าเดย์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในเรื่องของ line up เนี่ยผมไม่คาดเดาแต่ผมอยากให้อาร์เนอร์สล็อตจัดชุดใหญ่เลยจัดชุดที่ดีที่สุดนะครับเอาชัยชนะกลับคืนมาก่อนเอาหน้างานตรงนี้ก่อนอีกสามเกมที่เหลือหรือว่าเกมต่อไปค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของลิเวอร์พูลที่จะรีบเอากลับคืนมาให้ได้คือชัยชนะนะครับคืนนี้เดี๋ยวติดตามกันนะครับลิเวอร์พูลจะเล่นที่แอนฟิลด์ในช่วงเวลาตีสองสี่สิบห้าอ่ะแฟนๆลิเวอร์พูลก็คงจะนอนดึกอีกหนึ่งคืนนะครับก็คงจะลุ้นกันต่อไปผลงานไม่ดีก็ว่ากันไปนะครับคลิปนี้รีวิวประมาณนี้นะครับ